ลงมาดิอ้วน มึงกลัวอะไรน้องแล้วลงมา มาลงมาสิ แค่น้องมันรออยู่ที่กระไดแค่นั้นเอง มาลงมา ไม่กล้าลงเว้ย <laughs> ไอตัวร้ายมันรอดักอยู่ มันดักอยู่ขั้นกระได <laughs> ไอตัวร้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้เก้า เฮ้ยเฮ้ย <laughs> พี่เงินยังโดดข้ามหัวเลย ดักใครกันรอดักใครคะ ไอตัวแสบไอตัวร้าย ทั้งแสบทั้งร้ายอยู่ในตัวคนเดียว เดี๋ยวเขาก็โดดลงมาเหยียบแบนตั้งแน่ ยังรอดักพี่ถังอ้วนอยู่ไงเหรอเออรออยู่งั้นนะอย่าเผลอรับแล้วกันรับแล้วเขาโดดลงมาทับขี้แตกเลยนะ <laughs> มาอ้วนลงมาน้องไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว <laughs> ไอ้อยู่ในซอกนั่นนี่เอง <laughs> ทำไรพี่เขาแล้วนะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยน้องลอยเขา <laughs> มันรอดักเล่นงานพี่ดีกว่าเนี่ย เอ๊ะเร็วสบจิสบขาพี่ดิ สบขาพี่เลย เนี่ย นั่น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  นั่น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ตัวร้ายเนี่ยรอดักคนนั้นรักดักคนนี้เนี่ย มันแสบน่ะ เป็นไอ้ตัวแสบนั่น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 เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ เล่นกันดีๆ เออนั่นนะพี่ต้องยอมเห็นไหมเออจะมีใครคนไหนสู้น้องได้น้องแสบ เมื่อกี้พี่ตังอันนี้พี่มีเงินบ้างแล้วนะสิตัวแสบ เป็นพี่มีเงินบ้างสินั่นนั่น <laughs> เออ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 เอา รอดักเล่นพี่ทุกคนเลยนี่หว่า ไอตัวแสบไอตัวลาย โอ้โห เอ๊ะ เอาสิสิสิ สิสิทำไงทำไงน่ะ ทำไงจะสอยพี่ลงมาได้น่ะดูสิ นั่นทำไงสอยพี่ลงมาได้วะ โอ้ย ไอตัวแสบ พี่ก็อยู่ยังสูงจะกระโดดไปนั่นเขาได้เหรอ มันดักอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอมันคอดักดักใครกะฮะดักใครกะตรงนั้นน่ะ
ถ่ายอีกแล้ว โอ้โหแม่เนาะแม่ถ่ายอีกแล้ว คนจะนอนเนี่ยถ่ายจังเลยหลับก็มาลักถ่ายไข่ ยหนูมาถ่ายลองกองหนูอีก หนูอายคนเป็นนะแม่ โอ้โห หนูจะเป็นหมี